เมืองเล็กๆในป่าใหญ่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางไอหมอกและอ้อมกอดของคุณเขาดินแดนที่ปกคลุมด้วยมา่านหมอกแห่งฤดูกาลวัฒนธรรมมันเก่าแก่วิถีชีวิตที่หลากหลายสีสันสิ่งเหล่านี้สัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองแล้วจะรู้ว่าเรื่องราวที่นี่มีสเสน่ห์อย่างน่าอัศจรรย์ แม่สเสรียงตั้งอยู่บนดินแดนอันเป็นรอยต่อของสองประเทศระหว่างไทยกับพมา่าเป็นชุมชนเล็กๆที่สงบเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติขุนเขาสายน้ำมีเมฆหมอกปกคลุมตลอดทั้งปีเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำหลายๆสายก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำสารวินสายน้ำแห่งชีวิตของชนเผ่า สเสน่ห์ของดินแดนแห่งนี้อยู่ที่ความสวยงามของธรรมชาติมีพื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์ขุนเขาที่สูงตรง่าสลับซับซ้อนเป็นเสมือนปราการช่วยปกป้องวัฒนธรรมจากแดนไกลทำให้แม่สเสรเียงสามารถดำรงเอกลักษณ์ทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่แตกต่างจากที่อื่นไว้ได้กลายเป็นสเสน่ห์จูงใจ ให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนตลอดเวลาแม้จะผ่านการเวลามากว่า600ปีรองรอยแห่งอารยาธรรมของชนเผ่ากะเหรี่ยงและไทยใหญ่ชนพื้นเมืองส่วนใหญ่ของแม่สเสรียงยังคงดำรงปรากฏให้เห็นตรามวัตาวารามโบรารณสถานศินละปะสถาปัตยกรรม ที่ยังคงความงดงามโดดเด่นมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สิ่งเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความยึดมั่นและศรัทธาในพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมที่สืบสารกันมาจากบรรพบุรุษก,นะก็กำเนิดตำนานเรื่องราวของวัฒนธรรมท้องถิ่นอันงดงามทุกอย่างก้าวในแม่เสเตียน ท่านจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นที่เต็มไปด้วยอัยาศัยใสไมตรีอันอ่อนหวานและจะได้ลิ้มรองรสอาหารขาวหวานตำรับพื้นเมืองแม่เรียงที่ปรุงแต่งรูปลักษณรสชาติอย่างพิถีพิถันอย่างขนมเป่งโมงหาลาวาสวยทะมินและจะได้สัมผัสมนสเสน่ห์แห่งความละเอียดอ่อนและเมียดละไม ที่แสดงออกมาในงานหัตถกรรมพื้นบ้านอย่างผ้าทอกระเรียงที่มีลวดลายวิจิตรการตาประเพณีออกว่าหรือออกพรรษาเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ชุมชนเล็กๆแห่งนี้สืบทอดกันมากว่า600ปีจัดขึ้นในวันขึ้น15ค่ําเดือน11เเป็นประเพณีที่มีสีสันแห่งมนต์เสน่ห์ที่ผู้มาเยือนจะได้สัมผัส ก่อนถึงวันงานสองถึงสามวันคนเท่าคนแจ่จะมุ่งหน้าสู่ตลาดสดยามเช้าหรือกาดเช้าแม่สเสรียงเพื่อซื้อหาวัสดุในการตกแต่งซุ้มประตูหน้าบ้านทำให้กาดเช้าคึกคักตั้งแต่ตีสองเริ่มตั้งแต่ริมถนนหน้ากาดเช้าจะมีพืชผักที่เก็บมาสดๆจากแดนไกลหมู่บ้านบนดอยสูงัยคะลลางปีหวเ่ เดินต่อเข้าไปอีกเล็กน้อยจะพบสินค้ามากมายหลากหลายทั้งผักสวนครัวปลาแม่น้ำอาหารการจินสินค้าที่ได้ขายดิบขายดีในวันนี้คือวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งซุ้มประตูหน้าบ้านเตรียมงานประเพณีออกวานอุปนนกรณ์อ,อ้นตัแแกงบ้านของราชวัตรบ้านเฮาเนี่ยครับมันก็มีโคมไฟมีตงุตงตุงมีไม่เกี้ยครับผมแล้มีดอกไม้ ใกล้ข่มไฟระดับระดาแม่คำมาคืนได้เปิดน้ำครับวันนี้ว่าคุณขมไฟได้ขายม้วนครับขายดีครับถ้าจะแปลคนเดียวอันสองอันนี่ก็แจ้งเงินนักครับห้ามาซื้ออันร้อยร้อยเช้านี่ก็เป็นตุกแต่งบ้านได้เลยครับอันอันนี้ก็เก็บได้หลายปีครับถ้าเซ็ตประเพณนี้แลวแฮากหฮอไว้ปีหน้าปีไหนก็จะได้เห็นครับผมเอาเลิกเลยครับเลอกเลยครับเลอกเลยครับของราคาแบบแปลงครับของบ้านเฮาครับครับเอาเลอกเลยครับเลกครับ เอออาาหหนนน้้ไไงมมมมปใถูกััย่่รจแสงแดดยามเช้าสาดส่องพอเท่าแม่เท่าลูกหลานและครอบครัวพร้อมกันออกมาตกแต่งซุ้มประตูหน้าบ้านประดับประดาด้วยราชวัตรประทีปโคมไฟต้นกล้วยต้นอ้อยและตุงขณะที่พ่อเท่าแม่เท่ามือสารวณอยู่กับการสารไม้ไผ่ขัดแต่ ก็เล่าถึงเรื่องราวที่ได้ร่วมกันประดับประดาซุ้มหน้าบ้านให้เราได้ฟังที่เจ้าบ้านนะครับเฮาเนี่ยนะก็จะได้มีการเตรียมตัวเตรียมตัวนะฮะเตรียมหน้าบ้านหน้าเฮียนเนี่ยต่างๆเนี่ยนะประดับประดาธงทิวราชวัตกล้วยอ้อยอย่างนะด้วยคมไฟประทีปคมไฟอย่างต่างๆเนี่ยนะครับอู้ง่ายว่าทํามืองามที่สุดนะในบ้านผนั้นมาเนี่ยเพื่อที่ว่าเป็นการต้อนรับพระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ได สเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงบ้านเฮานี่นะเวลาป้นตักบัตรกองเนี่ยนะป้นจะตักเจ้าเจ้ามืดเลยประมาณตีสี่อย่างเงี้ยค่ะเมื่อเจ้านะ่ยมันมืดถนนหัวตังแต่บ้านเฮานี่มันบอกให้มีไฟพเอเฮาประดับประดาด้วยไฟเนี่ยมันก็นจะทำให้แสงสว่างเกิดขึ้นก็นจะเป็นจุดที่เฮารอต,ต,รตักบัตรตัวเจ้าตัว ก่อนฟ้าสางเสียงระฆังจากวัดต่างๆดังเกิดกล้องประสานเสียงอื้ออึงของผู้คนที่ออกมารอตักบาทที่ซุ้มประตูหน้าบ้านและตามถนนหนทางทําให้ถนนทุกสายกราคร่ําไปด้วยผู้คนที่แต่งกายชุดพื้นเมืองออกมายืนรอพระสงฆ์ที่มาบิณฑบาตอย่างใจจดใจจอ่อบรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุข ไม่แยกชนชั้นไม่แยกสีไม่แยกเชื้อชาติพวกเขายึดโยงกันไว้ด้วยหัวใจแห่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสำหรับผู้ชอบประจน์ภัยและชมความงามของธรรมชาติหาดูได้ไม่ยากในดินแดนแห่งนี้ที่อุทยานแห่งชาติสารวินพื้นป่านกว้างใหญ่ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ ขุนเขาสายน้ำทะเลหมอกเิียวทัดที่สวยงามเทือกเขาสลับซับซ้อนอุดมไปด้วยสัตว์ป่าและแมกไม้นานาพันธุ์ลุงดิเรกสีมาลีชาวไทยภูเขาเผ่าเกเรียงที่อาศัยในพื้นป่าแห่งนี้มาแต่เกิดเล่าให้ฟังว่าพื้นป่าสารวินเป็นพื้นป่ากว้างใหญ่มีผู้อาศัยอยู่หลากหลายชนเผ่าต่างก็มีวัฒนธรรมความเชื่อเป็นของตนเอง เกิดเรื่องราววิถีชีวิตอันงดงามหลากสีสันที่สัมผัสได้จริงในผืนป่าแห่งนี้มาเยปาสาะวินก็ไม่ควรพลาดที่จะไปเยี่ยมเยือนหมู่บ้านท่าตะฟั่งนะครับนะฮะและก็แวะเยี่ยมชมโรงพักเก่าโบราณนะครับนะฮะซึ่งมีอายุประมาณหนึ่ง้เกือบร้อยปีนะครับนะ็นเป็นเป็นเป็นถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความขลังนะครับนะฮะถ้าคนในสมัยก่อนก็คือเจ้าที่แรงนะครับนะฮะเป็นแรงนะครับเพราะว่า ตั้งอยู่บนทามสามแพร่งนะครับนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ก็คิดว่าคือยังมีความศักดิ์สิทธิ์หรือความขลังอยู่นะครับนะะี่ยจากพื้นป่าด้านตะวันตกสุดแดนสยามริมฝั่งแม่น้ำสารวินมาทางด้านทิศตะวันออกของอำเภอแม่สเสรียงดินแดนแห่งความสงบร่มเย็นท่ามกลางธรรมชาติขนเขา และสายน้ำหนึ่งในนั้นคือน้ำตกแม่สวรรคน้อยมีความสูงถึงเจ็ดชั้นแต่ละชั้นจะมีความสวยงามมีเรื่องราวเล่าขานผ่านวิถีชีวิตของชนเผ่าที่อาศัยในแถบนี้บริเวณใกล้เคียงยังมีทุ่งบัวตองว่ากันว่าเป็นแหล่งกำเนิดดอกบัวตองแห่งแรกของประเทศไทย ราวเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมออกดอกบานสะพังปกคลุมสองข้างทางท่ามกลางไอหมอกปกคลุมหนาวเย็นตลอดทั้งปีขับรถผ่านราวกับนครในเทพนิยายหากใครมีเวลาน้อยสามารถแวะดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอำเภอแม่สเสียงได้ที่พิพิธภัณฑ์จอมแจ้ง ซึ่งตั้งอยู่ก่อนจะเข้าสู่ตัวเมืองแม่สเรียงภายในอาคารได้แสดงประวัติความเป็นมาของแม่สเรียงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ยังได้จำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าในท้องถิ่นตลอดจนเรื่องราวการทำไม้ในอดีตมีครูแก้วหรืออาจารย์บุญจวาดฟันเตยวัห้บห้ปีซึ่งเป็นคนในท้องถิ่นอาสาพาเที่ยวชม แลละเเเ่่าาาารรืองงววควมมป็นให้ฟัสถานที่นี้เป็นสถานที่รวบรวมข้อมูลต่างๆความเป็นมาของอำเภอแม่เสเรียงอำเภอสมเมยและอำเภอแมละน้อยไว้ในนั้นเพื่อให้คนรุ่นหลังหรือผู้บุคคลทั่วไปได้มาศึกษาได้มารู้ว่าเมื่อก่อนคําว่าแม่เสเรียงนี่มาอย่างไงคําว่าแม่สเรียงนี้สมญานามของแม่เสเรียงนี้ถ้าเราพูดอีกอย่างว่าเป็นดินแดนของเมืองที่มีห้าชื่อ ชื่อที่หนึ่งนะครับไม่ลองยีโยนสลินเมืองนายเมืองยมใต้และแม่สเสียงมมีรวกัก่อนเดินทางกล <นะ S 1> ับ,บแม้กราบนมัสกรารพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอแม่สเสียงที่ตั้งอยู่บนดอยสูงสี่มุมเมืองประกอบไปด้วยพระธาตุจอมแจ้งจอมมอนจอมจิตติและจอมทองคนเท่าคนแก่เล่าให้ฟังว่าพระธาตุทั้งสี่ ในยามค่ำคืนบางวันจะเห็นดวงไฟขนาดใหญ่ลอยไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก<ด>เราอยากให้คุณมาสัมผัสด,ด้วยตัวคุณเองสักครั้งแล้วคุณจะหลงไหลในความมีสเสน่ห์และสีสันกับเรื่องราวที่ซ่อนเล้นในเมืองเล็กๆแห่งนี้เมืองที่หลายคนใฝ่ฝัน อยากจะเดินทางมาชมความงดงามของธรรมชาติขนเขาและป่ากว้างเมืองที่ต้องเดินทางผ่านเมฆหมอกแห่งฤดูกาลและกลิ่นอายวัฒนธรรมจนได้รับการขนานนามบ้าเทียนเห็นพร่างตาผ้าทอกระเรียนสนอดเสียงสารวินงามทิ่นธรรมชาติพระธาตุสีจอมลวยไม้หอมเอื้องแส สักคนคงต้องติดตรึงระมณลงานาน้าใจคนและธรรมชาติเธอ